ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ประเทศไทยยุคเปรตปล้นชาติ บอกแล้วบอกอีกประเทศไทย คนไทย ร่วมนั่งเรือรั่วที่รัฐบาลนำนาวาลำนี้ ออกสู่มรสุมแค่เบาบาง ก็เกิดมีอาการโรคแทรกซ้อนหนักขึ้น มาจากรัฐบาลนักการเมืองยุคนี้ จับมือกับข้าราชการประจำที่มองหาเห็นผลประโยชน์ชาติ เปิดช่อง ร่วมกันปล้นในเรือรั่วลำนี้ ที่โคลงเคลงไปมาอาจจะจมเร็วขึ้น เห็นได้จากการแปรรูปงบประมาณแผ่นดิน ครั้งละหลายแสนล้าน กระจายหายไปอยู่ในสมองของพวกโกงชาติ นำไปเล่นแร่แปรธาตุ เอาผลประโยชน์ชาติไปกินพุงกาง เลวร้ายที่สุดในคณะคนที่ประชาชนเลือกเข้ามา แก้ปัญหาชาติที่เข้าไปร่วมเจาะเรือลำนี้ให้จมลงใต้ทะเลลึก หากร่วมกันปล้นชาติไม่สำเร็จ เห็นชัดเจน งบประมาณแผ่นดินที่มีองค์กรระดับชาติ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคอยปกป้องอยู่ ที่แท้ทุกคนได้เห็นไส้ผู้บริหารเงินแผ่นดินระดับสูง นั่งเหนือเมฆหยิบฉวยงบประมาณมาผลาญหลายแสนล้าน ยังไม่ทันได้เข้าไปนั่งกลางอำนาจ ในตึกหรูสูงเสียดฟ้า พังลงมาก่อน ทับใส่ผู้เคราะห์ร้ายกว่าร้อยชีวิตติดอยู่ ยังค้นหาไม่ครบถ้วน กับซากที่มีร่องรอยความชั่วร้ายแฝงอยู่ทุกชั้น ทุกขั้นตอน ที่ยังมองไม่ชัด ความผิดทั้งหมดมันมีงานผลาญชาติในระบบราชการผูกโยงไว้กับผู้มีอำนาจได้หรือไม่ กองซ้ำกองซ้อนที่ใกล้ตัวนักการเมือง อาคารรัฐสภาสร้างมากับเงินแผ่นดินกว่า 2,000 ล้าน สปปายะสภาสถาน ชื่อใหม่ในความรู้สึกที่ฟังดูโก้ดี มันก็มีรอยโกงตั้งแต่เริ่มโครงการมาแล้ว ใช้งานได้ไม่สมราคาผ่านก้นผู้แทนมาไม่ทันไร ก็ร่วมคิดร่วมกันผลาญในหลายขั้นตอนที่ชี้ไปที่งบซ่อมแซม เพิ่มความหรูหราเสริมบารมี ในมูลค่าราคาสูงอีก 2,700 กว่าล้านบาท ตัวแทนของประชาชน ฝ่ายคุมอำนาจรัฐก็เห็นดีเห็นด้วยกับความหรูหรานำมาประดับบารมี ที่ไม่ยั่งยืนเหมือนคนมีเกียรติที่พวกเราเลือกมาใส่ชุดเครื่องประดับชั้นสูง จนลืมกำพืชตัวเองที่เคยต่ำต้อยติดดิน ร่วมกันมากับชาวบ้าน มันมีเกียรติมียศมีตำแหน่ง นั่งในเรือรั่วยี่ห้อ รัฐบาลไทยในยุคที่ผูกติดอยู่กับร่าง นักการเมือง สายนายใหญ่นายน้อย ร่วมปล้นชาติ พวกหน้าบานในหน้ากากอสูรกายมาเกิดร่วมกัน สัตว์ที่ว่านี้เกิดในอบายภูมิ อยู่ในตระกูลเปรตมากกว่าตัวแทนประชาชน สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580